ค่ะพาเพื่อนๆมาชมระดับน้ำโขงค่ะ พาเพื่อนๆมาชมระดับน้ำโขง สะท้อนแสงมาเนาะพี่น้อง ระดับน้ำโขงค่ะ ก็ยังเท่าเดิมอยู่เนาะ นานแล้วไม่ได้มาถ่ายก็ยังเท่าเดิมอยู่พี่น้อง ยังเท่าเดิมอยู่เลย เพิ่นคือว่าทางเหนือน้ำท่วมคักแท้ แถวบ้านเฮายังอยู่คือเก่าอยู่ตัวนี้นะ
แก่ตัวตัวนี้ไป สั่นไปตัว มาแล้วตามครับเขา ว่าของนี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
บริการ
ให้คิดว่าเหมือนเดิมมาแล้วเคยมาถ่ายอยู่ระดับนี้ก็อยู่ระดับนี้คือเก่าได้พี่น้อง
เอาให้โลกมันสั่นพอ
เหมือนเมืองลาว เมืองลาวได้พี่น้อง
เด้หัวหน้ามาแล้วเด้มาเบิ่งหน่อยนะ
ระดับเดิมพี่น้องระดับเดิม ระดับเดิมระดับเดิม บางหันมาทายกับระดับนี่ มองอื่นท่วมแต่แถวนี้ไม่ท่วมค่ะพี่น้อง ยังไม่ท่วมถนนนะคะนี่ระดับถนนจ้ะ แถวนี้ว่าต่ำสุดแล้วจ้า วันนี้วันที่12 กันยามาถ่ายให้ชม ระดับน้ำยังเหมือนเดิมอยู่เลย ถนนยังไปได้อยู่ ไหลผ่านใต้กล้องได้เสย จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ระดับน้ำมาเคยมาดูก็เหมือนเดิมอยู่ค่ะ